ก็ได้ดูอย่างก็ได้ โอเคครับ ได้ครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ โอเค เปิดรีโมท อ่า เสียบ servo เข้าไปช่องหนึ่งกับช่องสองนะครับ มือใหม่ยังไม่รู้เสียบมั่วๆไปก่อน อันไหนก็ได้ ช่องหนึ่งกับช่องสอง อ่ะ เสียบแบตได้เลยนะครับ อ่า แนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเรา ถอดสายมอเตอร์ออกก่อนครับสองเส้นเพื่อความปลอดภัย อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวค่อยเสียบใหม่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค พอเสียบแบตปุ๊บ เราสามารถเอา arm สวมเข้าไปได้ครับ ตอนนี้ servo จะอยู่ center กลางละ อ่ะ สวมเข้าไปก่อน ยังไม่ต้องใส่น็อต ลองโยกดู aileron aileron ซ้ายคือแบบนี้นะครับ aileron ซ้าย ขวา เดี๋ยวผมจะบอกว่า หันมาข้างหลังดีกว่า มันจะได้เออซ้ายขวาอะไรอย่างนี้จะได้รู้ สังเกต ที่ arm servo นะครับ ถ้าเราโยกซ้ายให้เห็นภาพชัดๆก่อน เอาทีละขั้นตอน ถ้าเราโยกซ้าย อ่า servo arm ตัวซ้ายต้อง เลื่อนขึ้น อ่า โยกไปข้างหน้า ผมจะลองโยกดูนะครับ อ่า ซ้าย อ่า โอเค servo โยกไปด้าน ด้านหน้า ถูกต้อง อ่ะ มาดูด้านขวา ถ้าผมโยกขวา ไอตัว arm จะต้องขึ้นข้างบนเหมือนกัน ไปด้านบน ขวา อ่า ถูกต้องนะครับ ซ้ายขวาถูกต้อง อ่ะ ตอนนี้มาดู up กัน up คือ ดึงลงนะครับ down คือดันขึ้น up ดึงลง down ดันขึ้น โอเค ตอนนี้มาดู up คือ จะโยกไปข้างหน้า อ่ะ ถูกต้อง แบบนี้ถูกต้อง ซ้ายขวา ถ้าเป็น up มันจะโยกไปข้างหน้าทั้งสองตัวนะครับ ให้เห็นทั้งสองตัว Up Up Down Down โอเคครับ ตามนี้นะครับ ซ้าย ซ้ายจะดันไปข้างหน้า ขวา ขวาจะดันไปข้างหน้า โอเคนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาล็อก อ่า น็อต arm servo ได้